สวนทุเรียนของหลานชายอีกคนหนึ่งนะครับ ทั้งหมดห้าไร่ ก็ถือว่า ไม่ได้มาเจอกันสามสิบกว่าปีนะครับนี่มาเจอก็หลานเขาก็ชวนขึ้นมาเที่ยวที่ ที่สวนของเขาครับทุเรียน ยังบอกว่าลุงมาช้าไปถ้ามาตอนทุเรียนเยอะๆนะได้กินทุเรียนเอาทุเรียนไปขายด้วย บอกไม่เป็นไร โอเคแล้วครับนี่สุดยอดครับนี่ นะครับ เป็นลูกชายของน้องน้องพ่อนะครับคนนี้ ดูดิครับสวนของเขานะครับ ได้มาเห็นก็ชื่นใจแล้ว หลานๆมีรายได้ทุกคน นะครับ สุดยอดสุดยอด นี่ครับนี่นี่รถเขา ผมจะเดินลงไปเรื่อยๆนะครับไปดู นี่ดูต้นทุเรียน นี่ครับต้นทุเรียน เดี๋ยวปีหน้าครับ ไม่พลาดแน่นอน ปีนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้าแก้ตัวใหม่ เอามาเห็นละ หลานๆก็บอกว่าเดี๋ยวปีหน้าลงมากินทุเรียนได้เลย นะครับ ดูครับ อุดมสมบูรณ์ครับ ต้นทุเรียน ต้นทุเรียน ฮะ ดูครับดูครับ โอ้แม่เจ้า โอ้โห ปลานิลปลานิล